สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ ALPHARD 2.5 SC PACKAGE ปี 2023 นะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมในกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบตัวรถก่อนนะครับผม ครับตัวนี้เป็นโฉม 30 นะครับผม หน้ากระจัง Transformer นะครับผมเป็นหน้ากระจัง โครเมียมขนาดใหญ่นะครับผม มีคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่อยู่บนฝากระโปรงด้านหน้านะ นี่ครับ ไฟหน้านี่เป็น triple projector นะครับโปรเจคเตอร์3ดวงซ้อนเลยนะแล้วก็มีไฟ daylight นะครับผม แล้วก็ ไฟเลี้ยวเป็น LED running นะฮะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะฮะอยู่ด้านล่างนะครับผม ป้ายทะเบียนคันนี้ไม่ได้ให้นะครับผมเจ้าของเก่าก็ขอคืนนะ ในส่วนของกันชนหน้าก็จะมี เพิ่มโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราและความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ สีดำเงางามเลยนะครับผม กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเป็น LED running เหมือนกันนะครับ แม็กอัลลอยขอบ 18 นะครับลายเดิมโรงงานนะเป็นดำหน้าเงานะครับผม ยางดีดอกเต็มนะครับผมใช้ได้อีกนานนะ สีดำเงางามเลยนะครับผม ด้านบนของกระจกก็จะมี คิ้วโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะ นี่ครับยิ่งเป็นรถสีดำนี่ยิ่งเห็นชัดเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะเป็น ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็เป็น LED นะครับผมไฟเลี้ยวเป็น LED running นะครับผม เพิ่มความปลอดภัยด้วย ไฟเบรกดวงที่3ที่อยู่บนสปอยเลอร์หลังนะครับผมเวลาเบรกนี่เห็นแต่ไกลแน่นอนนะครับผม มีกล้องมองหลังนะครับผมซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับผมอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะ พร้อมด้วยทับทิมนะครับผมสะท้อนแสงนะอยู่ตรงด้านล่างของกันชนหลังนะครับผม สวยงามมากๆนะฮะ สีนี่เงาตาแตกเลยนะฮะถ้าใครหาสีดำนะปีใหม่หน่อยปีใหม่แล้วก็ไม่น้อยนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะฮะ เดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรก็ สวยงามหรูหราแล้วนะครับผม สำหรับ Alphard โฉม30คันนี้นะครับผม โอเคภายนอกแค่นี้ก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวมาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็เหมือนทุกคลิปนะครับผมแวะห้องเครื่องนิดนึงนะนี่ครับดูความสะอาดนะฮะและความสวยงามของห้องเครื่องเขานะครับผม เครื่องแห้งๆนะฮะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องเบนซิน 2,500 ซีซีนะครับผมแรงแล้วก็ประหยัดนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้นะ นี่ครับ ในส่วนของบอดี้นะครับผมนี่ ไล่ดูให้เลยนะครับสติกเกอร์คาน หน้านี่อยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ พลาสติกด้านหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมนี่ฮะคานเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะ น็อตแก้มน็อตนี่น็อตแก้มนะครับไม่มีการถอดการไขนะ น็อตฝากระโปรงนะครับผมนี่ นะโลโก้คำว่าโต โยต้ายังอยู่ครบนะฮะ นะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่หมดนะครับผม แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์ฝากระโปรงนะฮะอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับผม น็อตฝากระโปรง นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเดิมหมดนะครับไม่มีการถอดการไขนะอันนี้น็อตแก้มนะก็เหมือนกันนะไม่มีการถอดการไขนะคานเดิมทั้งหมดนะครับผม โอเค ไปดูภายในกันต่อนะครับผม <coughs> สำหรับภายในคันนี้นะครับผมก็จะเป็น เบาะหนังสีดำมาจากโรงงานเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างคนขับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม นะมีลายไม้ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะฮะเพิ่มความหรูหราและความสวยงามให้กับตัวรถนะครับผมกระจก มองข้างนี่ ปรับพับไฟฟ้าได้หมดนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมพวงมาลัยปรับอุ่นได้นะฮะ มีโหมด power door นะในกรณีถ้ามีเด็กนะนั่งข้างในรถนะ แล้วก็ ไฟหน้าตั้งออโต้ได้นะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม เป็นหนังกึ่งไม้นะครับผมด้านบนกับด้านล่างเป็นไม้นะฮะ นี่ครับ ด้านข้างหุ้มด้วยหนังใช้วัสดุอย่างดีนะครับผม ด้านซ้ายนี่ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรับสายโทรเข้าโทรออกผ่านบลูทูธนะฮะ ด้านขวานี่ก็จะมีเตือน มีปุ่มเตือนรถออกนอกเลนนะครับผมแล้วก็มีเรดาร์ cruise control นะครับผม แล้วก็มีระบบล็อกความเร็ว cruise control ให้ตรงนี้นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับผมสะดวกสบายนะฮะ นี่ครับ เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะฮะเบาะหนังตึงๆเลยนะครับผมนี่ครับ อ๋อแล้วก็มี memory เบาะ3ตำแหน่งนะครับผมตรงนี้นะ ที่เก็บของนะฮะขนาดใหญ่นะครับผม แผงคอนโซลเป็นลายไม้นะครับผม เป็นลายไม้ตัดด้วย คิ้วโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับผมหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับผม นะฮะ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม นะ แอร์ตัวนี้เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับผมใช้งานง่ายนะมีโหมดสปอร์ตให้นะฮะสำหรับเกียร์อัตโนมัติตัวนี้นะฮะ นะแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีระบบป้องกันฝนตกถนนลื่นนะครับ VSC TRC นะแล้วก็มี Eco Mode ให้นะครับผม เบาะปรับอุ่นเย็น อุ่นได้อุ่นเย็นนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ กุญแจ2ดอกครบจากโรงงานนะครับผม แผงคอนโซลก็เหมือนกันนะฮะสวยๆมีเล่นลายไม้พร้อมด้วยขีดโครเมียมนะฮะ แผงคอนโซลด้านหน้านี่ ไม่มีถลอกไม่มีเปื้อนเลยนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผม นี่ฮะ กระจกมองหลังนะครับผมตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ แผงควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะอยู่ตรงด้านคนขับก็มีให้นะฮะนี่ครับเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับมาพร้อมระบบกันหนีบนะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็มาพร้อมระบบกันหนีบเหมือนกันนะฮะตัวเปิด ซันรูฟนะครับก็เปิดจากตรงด้านคนขับได้นะครับผม สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 42,130 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ ได้หน้าจอสปอร์ตนะครับผมดำตัดแดงนะ ประตูสไลด์ ไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายนะฮะนี่ครับ ใช้งานง่ายๆนะครับผม เบาะผู้โดยสารแถวที่2นะครับผม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมนี่ฮะ เป็นเบาะ VIP ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะฮะนั่งสบายแน่นอนนะครับผมตรงนี้ฮะปุ่มเอนหน้าเอนหลังแล้วก็มีเบาะตัวรองน่องให้นะครับผม สำหรับเดินทางไกลนี่คู่กลางนี่สบายมากๆเลยนะครับนี่ฮะหัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์รองรับต้นคอนะครับผม รองรับ คาร์ซีทนะฮะ ISOFIX นะครับผม นี่ฮะมีซันรูฟขนาดใหญ่นะฮะอยู่ตรงนี้นะใช้ระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับผม นะแอร์ก็แยกอิสระจากด้านหน้านะครับผมปรับเองได้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะมีปุ่ม เปิดซันรูฟนะฮะ แล้วก็ควบคุมแอร์นะครับผม แล้วก็ไฟในห้องผู้โดยสารเนี่ยปรับได้16เฉดสีนะมีปุ่มปรับอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ จอบนเจ้าของเก่าติดตั้งมาให้แล้วนะครับผมนี่ฮะ เป็นจอด้านบนนะฮะ เป็นจอ Android Touchscreen นะครับดูหนังฟังเพลงได้หมดนะอันนี้แยกอิสระจากด้านหน้าเลยนะครับผม เบาะด้านหลังคนขับนะฮะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์อุปกรณ์ต่างๆพร้อมใช้งานได้หมดนะฮะ มีพรมเข้ารูปมาทั้งคันแล้วนะครับผม สำหรับด้านท้ายก็นี่ครับ สวยสะอาดนะครับผมเรียบร้อยดีมากนะฮะเบาะหนังก็ไม่มีขาดเลยนะครับผม นี่ฮะภายในกว้างนะครับผมระยะห่างระหว่างเบาะนี่มีเยอะมากๆเลยนะฮะไม่ต้องกลัวอึดอัดเลยนะเวลานั่งนะฮะ นั่งได้ทั้ง6ที่นั่ง7ที่นั่งนี่นั่งได้หมดนะครับผม นี่ครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมนี่ครับ ระยะห่างระหว่างศีรษะกับหลังคาก็เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ห้องผู้โดยสารนี่ก็ดูจอบนได้สบายเลยนะครับผมแผงหลังคานี่สะอาดสะอาดไม่มีริ้วรอยเปื้อนเลยนะครับผม มาดูใน body บ้างนะครับสำหรับ body นี่ก็เนี่ยครับน็อตเดิมๆไม่มีการถอดการไขนะครับผมสติกเกอร์กันกระแทกยังอยู่ครบเลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนี่เนี่ยฮะสวยจัดเลยฮะ น็อตฝากระโปรงนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะ เนี่ยฮะ ไม่มีการถอดการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คร่องรางน้ำฝนนะครับผม อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม อันนี้ก็สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้ามาพร้อมระบบกันหนีบใช้งานง่ายนะครับผมเพียงแค่ ปลายนิ้วสัมผัส นี่ครับ สะดวกสบายมากๆนะครับผมมาพร้อมระบบดูดนะ เบาะด้าน ซ้ายนะครับผมก็อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับไม่มี ถลอกไม่มีขาดเบาะหนังตึงๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะ แผงประตูด้านข้างคนขับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะฮะนี่ครับสภาพดีๆเลยนะ เบาะด้านข้างคนขับปรับไฟฟ้าได้นะครับผมนี่ฮะมีตัวปรับรองน่องให้ด้วยนะฮะ สำหรับถ้าเดินทางไกลก็นอนได้ยาวเลยนะฮะนี่ครับ ปรับเอนนอนได้สบายนะฮะสภาพเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะฮะไม่มีถลอกไม่มีขาดนะเบาะหนังตึงๆเลยนะครับผม มาถึงพระเอกของงานนะฮะไม่มีไม่ได้นะนี่ครับแผ่นเพจประจำรถนะนี่ครับต้องอยู่ในสภาพแนบแน่นกับตัวถังนะครับผม ต้องไม่มีรอยการเคยแกะมาก่อนนะฮะอย่างเงี้ยอยู่ในสภาพแนบแน่นเลยนะฮะ ตัวหนังสือคมชัดหมดทั้งหมดนะฮะนี่ครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนนะครับผมสำหรับ Alphard คันนี้นะฮะให้ดู ภายในโดยรวมนะฮะนี่ครับขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางนะฮะ นี่ครับผู้เฒ่าผู้แก่นะเด็กสตรีคนชราขึ้นได้ง่ายนะเนี่ยเพราะว่าระยะห่างระหว่าง พื้นกับ ทางขึ้นนี่ ขึ้นได้สบายเลยนะครับ โอเคภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ Alphard 2.5 SC Package ปี 2023 คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม สำหรับราคาคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม 2,970,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือ2นะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับรับส่วนลดเพิ่มไปเลย 20,000 บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 2,950,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่สนใจรถคันนี้นะสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม 098-5353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม 098-5353789 นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือ2นะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้ดูรถที่เรานะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ